ตั้งแต่วินาทีที่ประตูเหล็กบานหนาปิดลงด้านหลัง เสียงดังสนั่นเหมือนตอกย้ำว่าโลกเก่าของเขาถูกตัดขาดอย่างถาวรนักโทษใหม่ยืนอยู่กลางแดนด้วยท่าทีสงบนิ่งเกินกว่าจะเป็นคนที่เพิ่งก้าวเข้ามาสายตาหลายสิบคู่จ้องมองอย่างไม่ปิดบังบางคู่เต็มไปด้วยความอยากรู้บางคู่ฉาบด้วยความดูแคลน และหลายคู่แฝงความกระหายจะทดสอบขีดจำกัดของคนหน้าใหม่ที่ยังไม่รู้กติกาในที่แห่งนี้รองเท้าเก่าของเขาครูดกับพื้นคอนกรีตที่สึกจนเป็นรอยหยักถุงผ้าสีหม่นในมือบอกเล่าความยากจนมากกว่าคำพูดใดๆเสียงหัวเราะเบาๆดังจากมุมหนึ่ง เมื่อเขาเดินผ่านแรงกระแทกจากไหล่ใครบางคนตั้งใจชนให้เสียหลักเขาไม่หันกลับไม่สบตาเลือกก้าวต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นการไม่ตอบโต้ในคุกไม่ใช่สัญญาณของความสุภาพแต่มักถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ กลิ่นเหงื่อเก่าผงซักฟอกและสนิมเหล็กคลุ้งอยู่ในอากาศชื่อเสียงถูกสร้างจากเรื่องเล่าที่บิดเบี้ยวใครเคยล้มใครใครยึดพื้นที่ไหนทุกก้าวคือการประกาศสถานะโดยไม่ต้องเอ่ยคำนักโทษใหม่รู้ดีว่าทุกการเคลื่อนไหวกำลังถูกประเมินเขาเดินช้าไม่เร่งไม่ชะลอราวกับตั้งใจให้จังหวะของตนไม่ไหลไปตามแรงกดดันรอบข้างเมื่อถึงจุดลงทะเบียนเสียงผู้คุมเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยไม่มีใครสนใจจะจำชื่อจริงของคนหน้าใหม่ในวันแรกเพราะชื่อจะมีค่าเมื่อมันมาพร้อมอำนาจเท่านั้นขณะรับผ้าห่มและหมายเลขเขาสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองจากด้านหลังบางคนกระซิบบางคนหัวเราะบางคนจ้องนิ่งเหมือนกำลังเลือกเหยื่อรายถัดไปในโรงอาหารโต๊ะยาวถูกแบ่งด้วยลำดับที่ไม่มีป้ายบอกที่นั่งบางที่ไม่มีใครกล้าแต่เขาวางถาดลงตรงมุมที่ว่างเสียงช้อนกระทบถาดดังชัดเพราะความเงียบชั่วขณะก่อนจะถูกกลบด้วยเสียงพูดคุยที่จงใจดังขึ้นเหมือนการบอกว่าเขาไม่มีตัวตนผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่งเอื้อมมือมาดึงถาดของเขาไปครึ่งหนึ่งท่าทางคุ้นเคยเหมือนทำซ้ำจนชินของใหม่ต้องรู้จักแบ่งเสียงนั้นไม่ได้ถาม เขามองถาดที่ถูกดึงไปอย่างสงบปล่อยให้มืออีกฝ่ายเอาไปจนหมดไม่มีคำโต้แย้งไม่มีแววตาแข็งกร้าวมีเพียงการเก็บรายละเอียดเงียบๆว่าใครนั่งตรงไหนใครหัวเราะใครหลบตาใครกำลังรอปฏิกิริยาความอดทนในคุกไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการสะสมข้อมูล ระหว่างเดินกลับแดนเสียงเรียกดังจากด้านหลังเฮ้หน้าใหม่เขาหยุดชั่วครู่แล้วหันไปช้าๆกลุ่มนักโทษสามคนยืนขวางทางรอยยิ้มที่ไม่เป็นมิตรชัดเจนคนหนึ่งใช้นิ้วชี้แตะอกเขาเบาๆแต่จงใจอย่าเดินชนของเก่าอีกแรงกดเล็กน้อยแฝงคำข่มเขาเพียงขยับถุงผ้าในมือให้แน่นขึ้นสายตายังคงนิ่งคำดูถูกถูกโปรยเหมือนเศษหินผอมแบบนี้อยู่ได้กี่วันเดี๋ยวก็ร้องเสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมแรงผลักอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมเขาถอยครึ่งก้าวเพื่อทรงตัวไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเลือกตำแหน่งยืนเสียงหัวเราะยิ่งดังเมื่อเห็นเขาไม่ตอบโต้ภาพของเหยื่อถูกยืนยันในสายตาพวกนั้นค่ำลงแดนเงียบลงแต่แรงกดดันไม่จางนักโทษใหม่ปูผ้าห่มบนเตียงบนชั้นล่างที่สั่นทุกครั้งมีคนเดินผ่านมือของเขานิ่งขณะหูฟังเสียงรอบตัวเสียงกระซิบเสียงฝีเท้าเสียงหัวเราะไกลๆทุกอย่างเป็นสัญญาณเขารู้ดีว่าวันแรกคือวันแห่งการดูถูกวันที่ใครๆเชื่อว่าความนิ่งคือความอ่อนแอ และความเงียบคือการยอมจำนนขณะที่ไฟแดนดับลงทีละดวงเขาหลับตาโดยไม่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแม้แต่น้อยรับรู้ว่าการทดสอบยังไม่จบและเช้าวันถัดไปจะไม่อ่อนโยนกว่าเดิม เช้าวันถัดมาแดนคุกตื่นขึ้นพร้อมแรงกดดันที่มองไม่เห็นข่าวลือจากคืนก่อนแพร่กระจายเหมือนควันไฟนักโทษใหม่ ที่ไม่โต้ตอบไม่ยอมก้มหัวไม่ร้องขอกลายเป็นเป้าสายตาของคนที่คุมพื้นที่เสียงรองเท้าลากไปกับพื้นดังยาวเป็นจังหวะอำนาจใครบางคนตั้งใจเดินตัดหน้าเขาในทางเดินแคบเพื่อบังคับให้หยุดอัคระหยุดจริงแต่ไม่ถอยจังหวะสั้นๆนั้นทำให้หลายคนหยุดมอง เสือดำปรากฏตัวในช่วงสายเขาไม่ได้รีบร้อนร่างใหญ่เคลื่อนที่ด้วยความคุ้นเคยของคนที่รู้ว่าพื้นที่นี้เป็นของตนเสียงพูดค่อยๆเงียบลงเมื่อเขาเดินผ่านแผลเป็นบนใบหน้าไม่ใช่เครื่องประดับแต่เป็นประวัติศาสตร์ที่เขาใช้ปกครองเสือดำชำเลืองมองอัคระตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างประเมินราคาไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความเบื่อหน่ายที่ต้องจัดการเรื่องเดิมซ้ำๆกับหน้าใหม่ทุกคน ได้ยินว่าเมื่อวานไม่กินข้าวเสียงนั้นเรียบไม่ต้องการคำตอบมือใหญ่คว้าข้อมืออัคระเบาๆแต่มั่นคงพอให้รู้ว่าใครคุมสถานการณ์การเผชิญหน้าถูกกำหนดสถานที่โดยไม่ต้องนัดหมายลานว่างข้างโรงซักผ้าคือเวที ที่ไม่มีกรรมการคนเริ่มมาล้อมเป็นวงกว้างสายตาหลากหลายจับจ้องบางคนหวังเห็นเลือดบางคนหวังเห็นปาฏิหาริย์อัคระถูกผลักเข้ากลางวงโดยไม่มีการต่อต้านเขาขยับถุงผ้าออกจากมือวางลงอย่างเป็นระเบียบเหมือนวางของมีค่าเสือดำยืนตรงข้ามยืดคอคลายไหล่เหมือนนักล่าที่คุ้นกับการจบเกมเร็วกติกาง่ายเสือดำพูดอยู่ได้ถ้ารู้จักที่ของตัวเองเสียงฮือฮาแผ่วเบาเมื่อเสือดำขยับเท้าเข้าหาระยะห่างถูกลดลงอย่างตั้งใจหมัดของเสือดำไม่จำเป็นต้องรีบเขาใช้แรงกดดันก่อนแรงปะทะอัคระยืนนิ่งสายตาไม่หลบไม่ท้าทายกล้ามเนื้อคลายแต่พร้อมจังหวะลมหายใจสม่ำเสมอเหมือนนับเวลาหมัดแรกของเสือดำพุ่งมาเร็วและหนักอัคระเอียงตัวหลบเพียงเล็กน้อยปล่อยให้ลมหมัดเฉียดแก้มเสียงหายใจของคนดูขาดห้วงเสือดำไม่หยุดเขาต่อด้วยศอกและแรงดันไหล่ เพื่อบังคับให้อัคระเสียสมดุลอัคระถอยครึ่งก้าวตั้งหลักใหม่เท้ายังไม่ค่อยมือไม่ยกสูงเกินจำเป็นทุกการเคลื่อนไหวประหยัดและแม่นยำสวยใครบางคนพึมพำเสือดำเริ่มขมวดคิ้วความนิ่งของอัคระทำให้เกมยืดออกจากที่เขาคาดเสือดำเร่งจังหวะเพิ่มแรงเพิ่มความดุดันหมัดหนักตกใส่กาเสียงกระแทกทื่อๆดังขึ้นอัคระรับแรงด้วยลำตัวหมุนสะโพกเพื่อกระจายแรงไม่ถอยจนเสียพื้นที่วงล้อมแคบลงโดยไม่รู้ตัวเสียงรองเท้าขยับเสียงกลืนคอเสียงลมหายใจอัดแน่นเสือดำพยายามใช้พละกำลังเข้าบดดันอัคระเข้ามุมที่เขาเลือกอัคระปล่อยให้ดันครู่หนึ่ง เพื่ออ่านแรงอ่านจังหวะแล้วขยับหลุดออกด้านข้างอย่างฉับไว ความหงุดหงิดฉายชัดในสายตาเสือดำเขาเหวี่ยงหมัดกวาดกว้างเพื่อปิดทางหนีอัคระรับครึ่งหนึ่งหลบครึ่งหนึ่งเสียงโห่ดังขึ้นเมื่อหมัดไม่เข้าเป้าเสือดำเปลี่ยนเป็นหมัดตรงพยายามเจาะกลางอัคระย่อตัวต่ำเล็กน้อยสายตาจับช่องว่างระหว่างไหล่กับคางที่เปิดเพียงเสี้ยววินาที ทุกอย่างชะลอลงในหัวอัคระเสียงรอบข้างหายไปเหลือเพียงจังหวะหัวใจและตำแหน่งเท้าเขาขยับเท้าหน้าเข้าระยะประชิดเกินกว่าที่เสือดำถนัดแขนขวาเก็บศอกแนบลำตัวสะโพกหมุน พร้อมแรงจากขาส่งหมัดสั้น และตรงเข้าเป้าหมายเสียงกระแทกสั้นหนักเหมือนค้อนตกใส่โลหะเสือดำชะงักดวงตาเบิกกว้างร่างใหญ่หยุดนิ่งก่อนเอนตัวลงช้าๆความเงียบกลืนกินพื้นที่เสียงรองเท้าของใครบางคนถอยหลังโดยไม่รู้ตัวอัคระยืนอยู่ที่เดิมมือยังต่ำลมหายใจยังสม่ำเสมอไม่ไล่ไม่ซ้ำเสือดำทรุดเข่าลงมือหนึ่งแตะพื้นอีกมือกำหมัดแน่นพยายามตั้งตัวเสียงผู้คุมดังแว่วจากระยะไกลขณะที่วงล้อมแตกออกอย่างเงียบงันสายตาที่เคยดูถูกเปลี่ยนเป็นการชั่งน้ำหนักใหม่ความหมายของพื้นที่เดียวกันถูกเขียนทับด้วยจังหวะเดียวที่ไม่มีเสียงประกาศ หลังเหตุการณ์นั้นลำดับอำนาจที่เคยแน่นหนาเหมือนคอนกรีตเริ่มแตกร้าวอย่างเงียบงันข่าวไม่ได้ถูกตะโกนแต่แพร่กระจายผ่านสายตา และท่าทีใครลุกให้ใครใครเลือกเดินอ้อมใครเงียบเมื่ออีกคนเข้ามาอัคระไม่ได้ประกาศตัวไม่เรียกร้องพื้นที่แต่พื้นที่เริ่มขยับเข้าหาเขาเองเหมือนน้ำที่ไหลหาจุดต่ำตามกฎธรรมชาติเช้าวันต่อมาโต๊ะในโรงอาหารมีที่ว่างข้างเขาโดยไม่มีใครกล้านั่งทับถาดอาหารที่เคยถูกดึงหายไปกลับถูกวางคืนอย่างระมัดระวังบางคนพยักหน้าเล็กน้อยบางคนเพียงชะลอฝีเท้าเมื่อเดินผ่านการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้คือภาษาในคุกที่ดังยิ่งกว่าคำพูดกลุ่มเดิมที่เคยหัวเราะเยาะหายไปจากมุมเดิมคนของเสือดำแตกกระจายบางคนถอยไปเงียบๆบางคนพยายามสร้างระยะห่างเพื่อไม่ให้ถูกดึงเข้าไปในแรงปะทะใหม่เสือดำเองไม่ปรากฏตัวหลายวันข่าวว่า เขาถูกส่งไปห้องพยาบาลแล้วกลับมาด้วยท่าทีระวังขึ้นทำให้บรรยากาศตึงเครียดทุกคนรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ อัคระใช้ชีวิตตามกิจวัตรไม่เร่งไม่ชะลอเขาทำงานโรงซักผ้าด้วยจังหวะสม่ำเสมอช่วยยกของโดยไม่เรียกร้องเครดิตเมื่อเห็นนักโทษอ่อนแอว่าถูกรีดไถเขาเพียงยืนใกล้พอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยไม่ต้องเอ่ยคำขอบเขตใหม่ถูกวาดด้วยการยืนตำแหน่งที่เหมาะสมมากกว่าการชูหมัดผู้คุมเริ่มสังเกตเห็นความสงบที่ผิดปกติในแดนเสียงทะเลาะลดลงการแย่งชิงพื้นที่เบาลงเหมือนแรงกดที่ถูกปรับสมดุลผู้คุมบางคนมองอัคระด้วยสายตาระวังไม่ใช่ศัตรูแต่ไม่ใช่มิตรเขากลายเป็นตัวแปรที่ไม่อยู่ในสมการเดิม ในช่วงบ่ายวันหนึ่งเสือดำกลับมาเดินผ่านลานเขาไม่เดินนำไม่เดินประกบร่างใหญ่ยังคงเด่นแต่สายตาไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อนคนรอบข้างแยกทางให้ทั้งสองฝ่ายโดยอัตโนมัติระยะห่างถูกคำนวณอย่างละเอียดเหมือนสนามแม่เหล็กสองขั้วเสือดำหยุดตรงหน้าอัคระชั่วครู่ไม่มีคำท้าทายไม่มีเสียงหัวเราะมือทั้งสองข้างเปิดโล่งให้เห็นชัดเจนสายตาทั้งแดนจับจ้องหมัดวันนั้นเสือดำเอ่ยช้าๆไม่ใช่หมัดคนธรรมดาอัคระไม่ตอบเพียงสบตาอย่างสงบความเงียบทำหน้าที่ของมัน เสือดำพยักหน้าเล็กน้อยเหมือนยอมรับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เขาขยับหลบครึ่งก้าวเปิดทางโดยไม่ตั้งใจการเคลื่อนไหวเล็กๆนั้นถูกมองเห็นโดยทุกคนมันไม่ใช่การยอมแพ้ต่อคน แต่เป็นการยอมรับต่อสถานการณ์ลำดับอำนาจไม่ได้ถูกโค่นด้วยเสียงดังแต่ถูกจัดเรียงใหม่ด้วยท่าทีเดียวหลังจากนั้นกลุ่มต่างๆเริ่มปรับตัวหัวหน้ากลุ่มย่อยเข้ามาพูดคุยกับอัคระอย่างระมัดระวังไม่ใช่เพื่อท้าทายแต่เพื่ออ่านทิศทางเขาฟังมากกว่าพูดตอบสั้นชัดไม่ให้คำมั่นเกินจำเป็นการไม่สัญญากลายเป็นสัญญาณของความมั่นคง พื้นที่ที่เคยเป็นของเสือดำไม่ได้ถูกยึดครองอย่างโจ่งแจ้งมันถูกใช้อย่างเป็นธรรมชาติโดยคนที่ไม่สร้างความขัดแย้งอัคระนั่งตรงจุดที่มองเห็นได้รอบด้านไม่ใช่เพื่อคุม แต่เพื่อรับรู้เสียงในแดนเปลี่ยนโทนจากการโอ้อวดเป็นการกระซิบจากการท้าทายเป็นการคำนวณ คืนหนึ่งเสียงเอะอะดังขึ้นใกล้ห้องน้ำนักโทษสองกลุ่มเผชิญหน้ากันเรื่องเล็กน้อยที่อาจบานปลายอัคระเดินเข้าไปยืนระหว่างกลาง โดยไม่ยกมือไม่พูดชื่อใครเพียงมองทีละคนสายตานั้นทำให้คำหยาบคายค้างอยู่ในลำคอความรุนแรงที่เตรียมไว้ถูกเก็บกลับอย่างไม่เต็มใจการเผชิญหน้าจบลงด้วยการแยกย้ายการเปลี่ยนลำดับอำนาจไม่ได้เกิดจากหมัดเดียวเท่านั้นแต่จากสิ่งที่ตามมาความนิ่งที่ทำให้คนต้องคิดก่อนลงมือความแน่นอนที่ทำให้กติกาใหม่ถูกยอมรับโดยไม่ต้องเขียนความกลัวค่อยๆแปลเป็นความเคารพที่ไม่ต้องขอร้อง และความเคารพนั้นไหลเวียนไปทั่วแดนเหมือนกระแสน้ำที่เปลี่ยนทิศโดยไม่มีใครกล้าต้านหรือประกาศว่าเป็นจุดเริ่มต้น เมื่อกติกาใหม่เริ่มหยั่งรากอำนาจที่ก่อรูปขึ้นรอบอัคระไม่ได้มีเสียงดังหรือสัญลักษณ์โออามันดำรงอยู่ผ่านการตัดสินใจเล็กๆในชีวิตประจำวันใครควรได้พูดก่อนใครควรหยุดใครควรถอยเขาไม่สั่ง แต่คนฟังเขาไม่ขอแต่คนให้ความนิ่งของเขาทำหน้าที่เหมือนเครื่องหมายหยุดในที่ที่ทุกคนคุ้นชินกับการเร่งชน อัคระเลือกใช้ความสม่ำเสมอเป็นหลักยึดตื่นตรงเวลาทำงานตรงเวลากินตรงเวลาการไม่เปลี่ยนจังหวะทำให้คนรอบข้างคาดเดาได้ และความคาดเดาได้คือความปลอดภัยในคุกเมื่อมีใครพยายามทดสอบด้วยการแซงคิวหรือแทรกพื้นที่เขาเพียงมองและยืนตำแหน่งที่พอเหมาะไม่ขวางจนเกิดแรงปะทะแต่ไม่ถอยจนเปิดช่องว่างการจัดวางตัวเองกลายเป็นภาษาเงียบที่ทุกคนเรียนรู้เร็ว คนอ่อนแอเริ่มเข้ามาใกล้โดยไม่ต้องร้องขอบางคนแค่ยืนข้างๆในโรงอาหารบางคนมานั่งใกล้ตอนพักอัคระไม่รับบทผู้คุ้มครองเขาเพียงไม่ปล่อยให้การรังแกเกิดขึ้นต่อหน้าการหยุดยั้งแบบไม่เลือกข้างทำให้ความตึงลดลง และทำให้การพึ่งพาไม่กลายเป็นหนี้บุญคุณ เสือดำยังอยู่ในแดนแต่บทบาทเปลี่ยนไปเขาไม่หายไม่ถูกขับออกเพียงย้ายตำแหน่งจากศูนย์กลางมาเป็นวงนอกการอยู่ร่วมกันของทั้งสองไม่ได้มีข้อตกลง เป็นลายลักษณ์อักษรมีเพียงความเข้าใจที่ก่อตัวจากสายตา และระยะห่างเสือ ดำยังมีคนของเขาแต่ไม่ขยายอิทธิพลไม่ข่มใครที่อัคระยืนอยู่ใกล้ความสมดุลใหม่ไม่ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะชัดเจน ผู้คุมรับรู้การเปลี่ยนแปลงและเลือกปล่อยให้มันทำงานการแทรกแซงน้อยลงหมายถึงเหตุทะเลาะน้อยลงรายงานลดลงเวรยามสงบขึ้นอัคระไม่ถูกเรียกไปคุยไม่ถูกจับตาเกินจำเป็นการเป็นตัวแปรที่ทำให้ระบบไหลลื่นคือสถานะที่อันตรายน้อยที่สุดในคุกเมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มย่อยอัคระจะฟังข้อเท็จจริงสั้นๆจากทั้งสองฝ่าย โดยไม่ตัดสินทันทีเขาใช้คำถามแทนคำสั่งให้คู่กรณีมองเห็นผลลัพธ์ที่ต้องรับหากเดินต่อความรับผิดชอบถูกผลักกลับไปที่เจ้าของปัญหาวิธีนี้ ทำให้การตัดสินใจเป็นของพวกเขาเองและลดแรงต่อต้านต่อกติกาที่มองไม่เห็น มีคืนหนึ่งที่เสียงตะโกนดังขึ้นจากแดนข้างๆข่าวว่ามีการลอบทำร้ายแพร่สะพัดความตื่นตระหนกเริ่มลามอัครยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เข้าไปยุ่งไม่ชักชวนใครเขารู้ว่าการเคลื่อนไหวผิดจังหวะอาจทำให้ไฟลามการอยู่เฉยอย่างมีเหตุผลช่วยให้ข่าวลือไม่ขยายคนค่อยๆกลับสู่กิจวัตรเมื่อเห็นว่าไม่มีใครฉวยโอกาสความเป็นผู้นำของอัคระไม่ขึ้นกับพละกำลังแต่ขึ้นกับการจัดการความเสี่ยงเขารู้ว่า เมื่อใดควรอยู่เมื่อใดควรไปเมื่อใดควรพูด และเมื่อใดควรเงียบความรู้สึกปลอดภัยที่เขาสร้างไม่ได้มาจากการสัญญาแต่มาจากการกระทำที่ซ้ำได้และตรวจสอบได้บางครั้งมีคนพยายามยั่วยุด้วยคำพูดเสียงหัวเราะ หรือการกระทบไหล่อัคระปล่อยผ่านหากไม่มีผลต่อคนอื่นการไม่ตอบสนองทำให้ความพยายามสูญเปล่าแต่หากเส้นถูกข้ามเขาจะยืนให้ชัดพูดสั้นตรงประเด็นและจบการแทรกแซงที่แม่นยำและจำกัดขอบเขตทำให้ทุกคนเข้าใจว่ามีเส้นที่ไม่ควรข้าม อำนาจใหม่จึงไม่ใช่ยอดพีระมิดแต่เป็นตาข่ายของความเข้าใจร่วมกันเส้นสายของมันเชื่อมโยงผ่านพฤติกรรมเล็กๆที่คงเส้นคงวาความนิ่งทำให้เสียงรบกวนลดลงวินัยทำให้ความคาดเดาได้เพิ่มขึ้นและในพื้นที่ที่ความโกลาหลเคยเป็นภาษาแม่กติกาที่ไม่ต้องประกาศเริ่มถูกพูดด้วยการยืนการมอง และการเลือกที่จะไม่ทำในจังหวะที่เหมาะสม